สวัสดีครับพี่น้องปองปายแล้วก็สบายดีทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมก็บ่มีหยังเนาะครับพี่น้อง ผมก็สิมีนิทานมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ฝากพี่ฝากน้องฝาก FC คือเก่าแหละครับ <laughs> ก็นิทานเรื่องนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนยังน้อยพุ่นแหละเนาะครับ ผมก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าสิเป็นอะไรหน่อยเนาะ แล้วก็มาให้พี่น้องฟังเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแหน่ ผมก็ได้ยินมาคือตั้งแต่ยังน้อยพู้นเนาะครับ นิทานเรื่องนี้ก็คือ แต่ก่อนนี่เพิ่นว่าเสือมันบ่มีลายเพิ่นว่า แล้วก็ควายนี่ก็มีแข้วทางเทิงพร้อมแต่ก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับ แล้วก็มันเป็นญ้อนหยังว่าซุมื้อนี้มันคือมีลาย แล้วก็ซุมื้อนี้แข้วทางเทิงของควายกับงัวคือบ่มีเนาะ ก็สิมานำเล่าให้พี่น้องฟังว่านิทานเรื่องนี้มันเป็นญ้อนหยังเนาะ ว่ามันจั่งบ่มีลายหรือว่าเสือจั่งมีลายเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ก่อนอื่นผมสิไปเล่านิทาน ผมก็สิมาบอกพี่น้องเนาะว่าตอนผมเฮ็ด YouTube มาใหม่ๆก็ ผมก็โดนกฎชุมชนไปครั้งหนึ่งเนาะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นผมเอารูปไก่ตีกันเนาะครับ ลงไปใน YouTube แล้วก็อาจจะโดนเพิ่นว่าเนื้อหาความรุนแรงเนาะครับพี่น้อง โดนไปข้อหนึ่ง แต่ก็มื้อต่อมาผมก็เข้าไปดูมันบ่มีเนาะครับ ก็เพิ่นก็ได้อ่านเบิ่งว่า มันโดนครั้งแรกอิหยังซี้เนาะครับ เพิ่นก็ยกเอาให้เนาะครับ เพิ่นอนุโลมให้เนาะครับ ทาง YouTube ก็เลยโชคดีไปเนาะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย ก็โดนไปข้อหนึ่งก็ โอ้ ตอนนั้นก็เสียใจอยู่เนาะครับพี่น้อง ก็ดีนะทาง YouTube เขายกเอาให้เนาะครับ อ้าว พี่น้องมาฟังกันเลยเนาะ นิทานเนาะ ทั้งพี่น้องทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะครับ ก็ลองมาฟังเบิ่งนิทานว่าเสือมันเป็นหยังจึงมีลายเนาะ แล้วก็ควายเป็นหยังคือบ่มีแข้วทางเทิงเนาะครับพี่น้อง ก็มาฟังกันเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใด <laughs> ว่าสิแม่นหรือบ่แม่น ก็พี่น้องเอาไปคิดเบิ่ง ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ ก็ผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนเนาะ ก็มีชายผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นไปไถนาอยู่เนาะ เพิ่นก็ไถไร่ไถนา เอาแบบเอาควายไถเนาะ แต่ก่อนก็เนาะพี่น้อง ควายบ่ได้มีรถอิหยังคือซุมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ก็เอาควายไถ ก็ไถจนแล้วสองสามไร่พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง บาดนี้พอไถแล้วสองสามไร่แล้วก็เพิ่นก็อาจจะพอแล้วก็เข้าไปกินข้าวกินน้ำอยู่บ้านอิหยังนี่เนาะครับ เอาควายมาผูก ให้มันกินหญ้ากินคาตามไร่ตามนานะครับ บาดนี้ก็พอดีเสือก็ย่างมาหาควายเนาะ หมอเสือก็เลยว่า อ้าว ควาย มึงคือให้คนนั่นจับมึงไถนาว่าซั่น มึงคือโง่แท้ว่าซั่น เอ้า หมอควายก็เลยตอบว่า ก็คนมันมีปัญญาเนาะ เพิ่นว่า เอ้า เพิ่นถามว่าคนมีปัญญาเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยย่างมาหาคนเนาะว่า หมอเสือก็ย่างมาว่า อ้าว คน ปัญญาของมึงอยู่ไส เพิ่นว่า ปัญญามันเป็นแนวใด เพิ่นว่านะ ประมาณนี้ <laughs> เพิ่นก็เลยมาถามคนเนาะว่าปัญญาอยู่ไสเนาะ หมอคนก็เลยว่า เออ เดี๋ยวกูสิเข้าไปเอาอยู่บ้าน มึงถ่ากูอยู่นี่แหละ เพิ่นว่า หมอคนว่า บาดนี้คนกำลังสิเข้าไปบ้านเนาะ ไปเอาปัญญา บาดนี้คันสิเข้าบ้านก็ กูก็ย้านไอ้มึงกินควายกูเนาะ เพิ่นว่า คันซั้นกูขอผูกมึงไว้ก่อน หรือว่ามัดมึงไว้ก่อนเนาะ เพิ่นว่า บาดนี้คนก็จับเสือมามัดไว้เนาะ ตะล่างเฟือง หรือว่าตะล่างไอ้ฮ้านเฟืองที่ว่าฟาดเข้าแล้วก็โยนขึ้นไปไว้เนาะพี่น้อง ก็พอมัดอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็หมอคนก็กึ่งเฟือง หรือว่าเฟืองที่ว่าโยนขึ้นไปเทิงๆ น่ะ ก็กึ่งมาทับเสือไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แล้วก็เอากับไฟจูดเลยนะเนาะพี่น้อง จูดบาดนี้เสือก็ดิ้นตายดิ้นสังหยัง ไฟไหม้ไฟหยังเนาะ บาดนี้กระโดดดองๆ เต้นเข้าป่าพุ้นเนาะพี่น้อง บาดนี้หมอควายก็หัวขวัญบาดนี้เนาะพี่น้อง หัวขวัญไปมา มันถืกอกถืกใจเพิ่นหลายเนาะ หัวขวัญมันแข้วเทิงๆ มันไปถืกโง่หินเนาะพี่น้อง บาดนี้หลุดออกเบิดเลยพี่น้อง บาดนี้ก็ย้อนหัวขวัญเสือเนาะ <laughs> หมอคนก็เลยว่านี่แหละปัญญาเลยว่า เห็นแล้วบ่ว่า บาดนี้อันเสือก็เลยลายเท่าซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง เลยลายเท่าซุมื้อนี้มานะเพิ่นว่านะ แล้วก็หมอควายก็เลยบ่มีแข้วเทิงๆ เลยเท่าซุมื้อนี้นะพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟังว่าจักแม่นบ่แม่นเนาะ พี่น้องก็ไปฟังเอา ผมก็ได้ฟังมาแบบนี้คือกันเนาะ ก็เนี่ยว่าสาเหตุที่ว่าเสือมีลายแล้วก็อันควายบ่มีแข้วเทิงก็ย้อนแนวนี้แหละเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็คนก็บอกว่านี่แหละปัญญาเพิ่นว่า <laughs> ก็พี่น้องเอาไปฟังเบิ่งเนาะ อันนิทานเรื่องนี้ก็จบเท่านี้เนาะพี่น้อง ว่าแม่นบ่แม่นพี่น้องก็ไปคิดเบิ่งเอาเนาะ ผมก็ฟังมาแนวนี้คือกันครับ สวัสดีครับ